พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 4 มกราคม ปี 2563 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่พัดมาจากประเทศจีน และได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกบางในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และควรระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 17 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาถึง 11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 16 องศาถึง 29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาถึง 10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 21 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 4 มกราคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ